ครับสวัสดีครับแม่อุดร
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนเด้อ
ครับเป็นยังไงแม่งวด
แล้วก็ แอดมินทุกคนสาธุ
ที่แล้วถูกไหมแม่
ถูกเพื่อนเนาะ
ไหนตัวไหน
นี่ดิ นี่ดิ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 
อืม
บ่อยากมาหลายเพิ่นว่าอั่น
โอ้ย
บ่อยากมาหลาย
โอ้เข้าซ้ำ
เข้าซ้ำมื้อนี้ก็มาจังไดลอยมาอีกได้เลย
เออ ไหลมาเองเลยวันนี้เนี่ยอดใจไม่ไหวแม่
ใช่ไหวมาผู้เดียวเลยว่า
ครับมาคนเดียวเลยวันนี้
เดียวโดด นั่นยังไงปล่อยเนี่ยน่ะ
อืม อืมฝันเหรอแม่ไหนขอหน่อยครับแม่
บ่ฝันตัวนี้น่ะนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
เออ นั่งสมาธิแล้วนั่งนี่ดีจังซี่แม่นบ่นั่งนี่ดีจังซี่นั่งไว้หยังมือน่ะมันขึ้นมาถึงปานใดนั่งสมาธิจังซี่น่ะมือมันขึ้นมาอยู่จังซี่แหม
ครับ ครับ
บ่ฮู้ว่ามือขึ้นมาเด้เฮานั่งน่ะ
เออ
ขึ้นมาจังซี่เขาเลยว่าอันเดี๋ยวมีคนมาว่าเอา ปอนใส่มือให้แล้วเด้อว่าซั่นเอาหยังปอนใส่ว่าซั่นนั่งสมาธินั่นน่ะ
ครับ
เอาเลขห้ากับเลขกับไข่เอาไข่หน่วยหนึ่งว่าซั่นปอนใส่เอาใส่มือนี่กำให้ใส่มือนี่แหม
ครับ
เอาให้มือใส่ให้เด้อไข่หน่วยหนึ่งเพิ่นว่ากับเลขห้าเพิ่นว่าบาดนี้เด้เนาะอันแม่ควงฟ้าก็นั่งสมาธิจังซี่เนาะไปหลงกำมือเจ้าของอะแม่บาเขาเอาไข่ใส่ให้ผ้าเคิงเด้อไข่น่ะว่าซั่นกำปึ๊บจังซี่นะดอกกำเอานะเขาเลยว่ากำเอาแม่มันว่าก็กำเอาสิเมียน่ะนะสมาธิได้ตื่นน่ะนะ
ครับ อื
ตื่นมาเอาย่านไข่แตกใส่กระของจังซี่นะ
ม ยานไข่แตก
เออ
ครับ
บามันก็ได้ว่าหาสู่อัน90มาคักตัวอันจันจิราว่าซั่น09น่ะ ก็เลยอันเอาใส่นะ
ครับผม
บาดนี้ก็ได้ ถ่ายคลิปไปคลิปมาจันจิรา อปก็บ่มาหน้าที่ก็บ่มาแอดมินน่ะ
ครับ
เอาบอกไปในอันโทรศัพท์เลยว่าซั่น
เออ
ไอ้แม่อย่าบอกอย่าบอกมันผิดกฎ ฮะมันผิดกฎอีหยังอีกว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นว่าให้เนาะ
ว่าน่ะ เออเพิ่นสิว่าอย่าปากว่าซั่น
เออ ครับ
โอ้ยบ่ปากจังได๋ก็ยังมาบอกบ่ได้บ่ว่าซั่นได้ว่าน่ะเออ
เออเออ บอกได้แม่บอกได้ครับ
มันต้องบอกได้มันบ่ได้ผิดกฎหรอกว่าซั่น
ไม่ผิดไม่ผิดครับไม่ผิด
เฮาบ่ได้อันไปบังเบียดเพิ่นได้บอกเพิ่นให้เพิ่น
แค่
ซื้อบ่หรือบ่ซื้อว่าซั่นได้ว่า
โอ้
เออว่าน้ำพุ่งขึ้นมา
ก็เลยเป็นที่มาของ09ใช่ไหมครับแม่
แม่นบ้านน้ำอยู่เอาบ้านเด็กน่ะอยู่นำอปกับหน้าขี้อีกว่าซั่นนะ
ครับผม ครับ
ไปบอกเพิ่นได้แล้วว่าซั่น
อืม
จันจิราว่าบอกไหนแม่มันผิดกฎผิดกฎบ่ได้นั่นน้ำมันขึ้นมาแล้วน้ำมันขึ้นมาว่าซั่นว่า
ครับ
พุ่งใส่แม่ท่อทำพี่ได้
โอ้
ท่อน้ำน่ะ
ครับผม
ทังไปเลยแม่ท่อน้ำน่ะทังคนไปเลยได้ท่อน้ำน่ะ
โอ้
มันแห้งเลยจันจิราว่าซั่นเด้
ครับ
แห้งก็สร้างแม่มันเบาบ่ได้
อืม
บาดเพิ่นมาคิดจังไดบุเพิ่นว่าเอาแม่ออกก็ออกว่าซั่นบาดเอามันคือสิเว้าได้ล่ะบาดนี้ตัวว่า
<laughs> เออ
เออออกโลดแม่ว่าซั่น
ครับ
อันหาเด็กอยู่นำหน้าขี้ได้กับอปว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้ออกมาเป็นจังไดล่ะเด็กอันตาบ่อีหยังก็
อะ
อันอีนี่นางอะไรที่ตาบ่อี
นอริต้าเข้า3ครับของผมเข้า 87
เอออันเห็นบ่แม่บอกว่า
เออของผมเข้า 78
เลขอันนี้ตามันเข้านั่นว่าซั่น
เข้า 3ตัวริต้าเข้า 3ตัว
เออ นี่
ของเสี่ยโอปอกับ
เออ
ตาน่ะมันเข้า
เขา
ครับ
เลขอปอกับเขาเห็นบ่ล่ะจันจิราว่าซั่นว่าเออ
โอ้ แล้วเอาลงวันนี้ฝันว่ายังไงแม่
งวดนี้ฝันแต่ว่าฝันเห็นเลขน่ะ เมื่อคืนนี่ก็เห็นเลขเลยแต่ว่ามันหาจำบ่ได้แต่ว่างวดอันบางเห็นตองวดมานั่นเห็นเลขมันเห็นเลขน่ะ089ปิวเบิงเบิงเบิงสินะ
ครับ
ปิวเบิงเบิงอยู่ศาล
อืม
อยู่ศาลสิบุนี่ปิวเบิงเบิงเบิงอยู่089น่ะมันลมพัดเลขน่ะแหม่
ครับ
ลมพัดเลขปิวเบิงเบิงเบิงอยู่089น่ะ
ในฝันเหรอแม่
ในฝันในฝัน
ครับ
089น่ะปิวเบิงเบิงเบิงอยู่ในฝันน่ะ
อ
บ้านนี้อันกำลังคิดพ่อจันจิราน่ะว่าอันแม่ให้หนูไปทายไป
ืม ครับ
อันมาโดดมาโดดแม่โดดดื่มบ้านนี้เนาะจันจิราบ้านนี้พ่อใหญ่สบาดด้วยเอาอันอึ่งมาให้แม่
ครับ
เห็นเด็กอยู่ตัวอึ่งนี่น่ะ
เออ
063บัดนี้
063
เออ
แล้ว089นี้เอาไหมครับแม่
089ก็เอาเห็นเป็นโตเลยปิวเบิ้งเบิงเบิงเลยแม่
โอ ปิวเวิ้งเบิ้งเลยบ่แม่
แม่น
โอ้
มันสิปิวเบิงเบิงเบิงเลยแล้วแต่ผู้เสียเด้อแต่ว่าอันนี้เว้าให้ฟัง
เออ 089 063
แม่น 089แล้วก็063
ครับผม
แต่089นั้นร่มทันคือกันกับอันน้ำทางอยู่อันอปอน่ะ
ครับ
อยู่พระด้านนาคน่ะ
อืม
ทางบักแห้งน้ำท่อซ้ำพี่เนาะท่อพญานาคน่ะ
ครับ
ทางออก
คนปิวเลยบ่แม่
ปิวเลยแต่ว่าอันหน้าขี้น่ะนั่งอยู่เทิงแท่ง
โอ้ ครับ
อันเทิงแท่งสินะแท่งสี่เหลี่ยมหน้าขี้รถนั่ง
ครับ
นั่งเดี๋ยวว่า แม่ของฟ้าจะอย่าไปใส่จะมานี่มานี่ว่าซั่น
อืมเอา
เอาแม่อันแม่สิเมียบ้านว่าซั่น
เชิญปู่มาแล้วได้แม่
ว่า นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นแม่น่ะมานี่มานี่เพิ่นว่าอันหน้าขี้น่ะ
ครับ โอ้แม่ ไม่ใช่ เออแม่ต้องไปด้วยนี่
เพิ่นว่ามานี่โอ้ยมาบ่ได้แม่สิเมียบ้านกับจันจิราว่าซั่น
ครับ
น้ำน่ะเพิ่นก็พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นน้ำแม่น้ำทอพ้ญานาคเลย
โอ ครับผม
ทุ่มทุ่มขึ้นจันจิราเลขต้องอยู่นำหน้าขี้กับอันอปอเวลาขนหัวแม่กระดูกก็ได้ยังไงล่ะ
ครับ
เพิ่นมาน้ำเด้บานนี้ตุ้มทุ่มทุ่มขึ้น
อื ม ครับ
ทางมาทางหนทางเลยน้ำน่ะแม่ก็เลยว่าจันจิราโทรไปหานาคีกับอปอดู ได้อันเจาะน้ำไปว่าจังซี่นะ
อืมยังไม่ได้เจาะเลยแม่
แต่ว่าอันเจาะน้ำมันราคาเท่าไหร่ว่าท่าน
ครับ
ในนิมิตนั่นเป็นคือจังเพิ่นบอกว่า30
งวดนี้บ่แม่
งวดอันเบิ่งหันนะงวดเบิ่งหันน่ะว่าเจาะน้ำน่ะที่แท้มันไปเข้าของอันหลานน่ะนี่
โอ้ ครับ
903น่ะโอ้เออ เห็นบ่
อืม
น้ำน่ะ
ไปเข้าของลิต้า
เออของลิตาว่าเลขตรงอยู่หันจันจิราว่าซั่น
ครับ อืม
เออมึงดู โอ้ยมีดได้เนาะว่าซั่นว่า
ครับ
เออนั่นล่ะไอ้เท่านั้นนะเด็กนะ มันทางเลยได้นี่ทางเลยปิวเบิงเบิงเลย
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเลย
089น่ะ 089มันปลิวเบิ่งเบิ่งเลยแต่ว่าเลขตอนนี้มันสิไปเลขสัญจรเด้อ
เออ วันนี้สัญจรเนี่ยแม่ย่านมะเนี่ยสัญจรเนี่ย
บ่ย่านดอก มันอยู่แถวเฮา
ถืกไหมงวดนี้ถืกไหมนี่
ถืก มันอยู่แถวเฮา
ตัวไหนล่ะแม่จะถืกนี่
มันก็สิถืกนี่ตัว 809 ตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่า
แต่ว่าเลขเก้ามันก็หันหัวลงนำแน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออ
เอา FC เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะ
นั่นล่ะ โอ้ย มันทาง อันล่มทางเนาะ ล่มทาง 089 น่ะ ไปอยู่เบิ่งเบิ่งอยู่
ครับ
แต่ว่าก็เป็นแนวทาง เออ เป็นแนวทาง เลขหกน่ะก็หันหัวขึ้นหัวลง เป็นแนวทางเอา หรือสิเป็นอัน อหย่าง 693 ก็ได้ 93 ก็ได้
ครับ
หันหัวขึ้นหัวลงเอานะ
อันนี้เป็นเลขฝันใช่ไหมครับแม่
เลข
ไม่ใช่เลขสูตรเนาะ
เลขฝัน ไม่ใช่เลขสูตร
ครับ
ไม่ใช่เลขนั่งสมาธิ ยังมานั่งสมาธิอยู่ นั่งสมาธิยังบ่ทันได้นั่งอยู่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเอาตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวสินั่งเบิ่งอยู่ดอก
อาจจะเบิ่งเบิ่งมาก่อนใช่ไหม
เอาปิวเบิ่งเบิ่งก่อน
อ๋อ
ปิวเบิ่งเบิ่งเลยเห็นเลขนั่น
ครับ
ปิวเบิ่งเบิ่งมันก็สิออกแล้วมันล่มทางเลขอะนะ
ครับ
ทางเลขอ่ะ สิปิวก็สิออกแล้วปิว <laughs> ปิว ปิว
เออ
เอ้ย
งวดนี้มั่นใจตัวไหนแม่งวดนี้
มั่นใจ 89
89
089
089
มั่นใจ
ครับ เอาเป็นแนวทางนะแม่เนาะ
เป็นแนวทาง
ครับ เอาเวิ้งเวิ้งไปก่อนนะแม่เนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งไปก่อน สองตัวกับ 89 อันน่ะ เบิ่งเบิ่งไปก่อน แต่ว่าอัน
FC มักบ่ 89 นี่เนาะ
เลขตัวอัน 0063 นี่มันเป็นหยัง มันอยู่หลังอึ่ง
ครับ
ถ้าเบิ่งไปมันโดดแดงๆ มุ้งมันวงกลมเลขแหม
ครับ
วงกลมเลขอัน 063 นั่นเป็นเลขศูนย์อีกแหม
ครับผม
ศูนย์มันวงคอกควบเอาเลย
โอ้
เห็นอยู่ตัวอึ่ง
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดเบิ่ง
เอายกให้ดูหน่อยครับแม่ มีตัวไหนบ้าง ไอ้เวิ้งเวิ้งแม่เนี่ย
นี่ล่ะนี่เบิ่งเบิ่งนี่
เออ
นี่มันปิวแวงแวงนี่ นี่นี่
มีแวงแวง
จะเอาเวิ้งเวิ้งหรือแวงแวงแม่
ลมพัดมันปิวแวงแวง
อ๋อ แวงแวงไปแล้วจากเวิ้งเวิ้งเป็นแวงแวง
มันจังซี่นะ มันปิว มันปิวสิแม่
โอ้ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวดูตัวเลขก่อนแม่ เอาใครอยากจะเวิ้งเวิ้งยังไงก็ลองทักหาแม่อุดรดูนะครับนะ
มันสิปิวไปจังไหนจังว่า
มันจะปิวเป็นยังไง
เบิ่งน่ะไป
มันจะปิวเข้าหรือมันจะปิวออกละแม่
ก็ปิวออกเท่านั้นมันสิออก เอามันก็สิออกตัวเฮาซื้อก็สิถืกแหม่
เออ เอา เอา เออ เอา เลขออกนะแม่เนาะ
เลขออกตัวมันทังไว้สิแม่
ครับ เออ เอาแม่นิ่งๆก่อน FC ตาลายได้ไหมแม่
โอ้ เราเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็น
เฮ็ดให้เบิ่ง บาดเนี่ยเบิ่งเลข
เพื่อความบันเทิงนะ FC
มันโดย นะ อันอยู่อันแบบว่าเขาเขียนป้ายไว้นำทางสินะ
ครับผม
แต่ว่าเลขตัวนี้มันสิอยู่ศาลแหม
ครับ
มันสิอยู่ศาล ศาลน้อยๆตั้งอยู่บ้านมันก็
ศาลปู่ตาเหรอแม่
เออ มันก็ปิวอยู่สิ ปิวอยู่สิแหม เลขน่ะ ตัวนี้นี่มันปิว
ครับ
อยู่สิ อยู่สิอยู่
ครับ
อันสิว่าเบิ่งบ่ เบิ่งบ่ เพิ่นก็สิว่านั่นตัว
โอเค เอาขอบคุณแม่อุดรนะครับสำหรับแนวทางนะแม่เนาะ
เออเอาสาธุเด้อปู่ย่าแอดมิน โอปอมาถึงบ้านเด้อ
โอปอ
ขวัญเอ้ยขวัญมาบ่แม่
บาดนี้
เออดีใจหลายแม่ควงฟ้า
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อ แม่ก็ไปเล่นแต่น้ำเว้ย
เออเป็นแนวทางนะครับ
เมื่ออันฝนตกได้แม่ก็เล่นน้ำเบิดคืนเบิดวันก็ยังว่า
ครับเอาขอบคุณแม่อุดรครับผมขอบคุณครับสำหรับแนวทางนะครับ
เออ จ้าโชคดีโชคดี มื้อนี้